สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหวานอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับ TOYOTA Hilux REVO Smart Cab PRERUNNER สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวนำเสนอเลยนี่เห็นยัง เป็นหน้าโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ล้อนะคะ เป็นล้อของเอ่อล้อของศูนย์โดยตรงเลยนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะลูกค้า เป็นล้อกระทะจากโรงงานของ TOYOTA โดยตรงเลยจ้า ยางใหม่ๆนะคะ แบบนี้นี่เด่นชัดมากเลยนะคะสำหรับ Hilux ตัวนี้อ่ากระจกพับด้านข้างนะคะ มีไฟคู่ให้ด้วยนะคะ มีบันไดขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่เลย รอบคันแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้มีในเรื่องของ Carry Boy เข้ามาเอี่ยวให้ด้วยนะคะ นี่เลย เป็นทรงสวยๆสูงๆแบบนี้เลยนะคะ Carry Boy นี่สวยมากนะคะ เหมาะกับรถตัวนี้มากๆเลยค่ะ นี่ เห็นสไตล์หรือยังคะอ่าสำหรับด้านในนะคะ ประตูด้านข้างนะคะ เราจะเห็นว่ามีปุ่ม control ต่างๆเลยนะคะ ด้านนี้นะ ปรับเปลี่ยนกระจกไฟฟ้าพับได้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มีด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้กว้างขวางนี่มองเห็นกระบะด้านท้ายเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารห้องคนขับ ส่วนเบาะนะคะ จะเป็นเบาะในเรื่องของเอ่อของศูนย์โดยตรงเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าแบบนี้เลย เป็นนี่เกียร์ออโต้นะคะ นี่ระบบ manual นะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ มีระบบภายในได้สมกับที่เอ่อออกแบบมาให้ตรงสเปคของรุ่นรุ่นนั้นเลยนะคะ นี่หน้าปัดหน้าจอนี่ชัดมากๆเลยนะคะอ่าสำหรับประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะลำโพงมีด้านข้างตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นในเรื่องของที่นั่งกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารแคปด้านหลังนะคะ Hilux นะคะตัว E นะคะ เป็นตัว REVO นะคะ เป็นตัว E นะคะ นี่ฝาท้ายโครเมียมสำหรับห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้สภาพภายในถือว่าใหม่แล้วก็เอี่ยม แล้วก็ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำมาเลยนะคะลูกค้าอ่าถ้าลูกค้าท่านใดปุ่มเม็ดต่างๆนะคะ นี่เราดูก่อนดูรอบคันก่อนนะคะนี่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบอยู่เดิมนะคะ ไม่เคยถอดเปลี่ยนปรับฝากระโปรงใดๆแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ น้ำหวานนะคะ ยินดีให้คำแนะนำจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ